สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถ สอง คันนี้เลย TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E Minor Change ปี สิบแปด นะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวรถที่เลขไมล์น้อย บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ ลูกค้าได้รถนะคะ ไมล์น้อยแน่นอนนะคะ เพราะว่า สอง คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน และ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาที่คันแรกเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตร ได้รถปี สองพันสิบแปด ไปด้วยเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด E Minor Change นะคะ คันนี้เรามาดูคันด้านขวากันบ้าง สีขาวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E Minor Change ปี สิบแปด นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องให้ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถแต่ละคันกันเลย พาลูกค้านะคะมาดูคันแรกคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E Minor Change นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่นหกพัน กิโลเมตร เครื่องเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวโครงสร้างเดิมที่สำคัญปี สิบแปด นะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมตัวรถที่จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกัน ไฟคู่หน้าเป็น multi-reflector เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสองเส้นพร้อมโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย พร้อมทะเบียน เจ็ดกไก่ททง สามเจ็ดสี่เก้า ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะ สีสวยๆ สดๆ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกระจกหน้านะคะ ที่มีโลโก้ Toyota อยู่ที่กระจกแบบนี้เลย ต่อภาษีมาให้กับคุณลูกค้านะคะ หมดปีหน้าไปเลยนะคะ หกหก เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเรามาดูตัวแม็กและยางคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้แม็กเดิมถอยล้อมาจากป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ หัวน็อตห้ารูพร้อมแม็กนะคะที่จะได้เป็น two-tone สีดำตัดสีโครเมียมนะคะ ตัวยางของคันนี้นะคะ นี่ ได้ยางใหม่มาแล้วนะ คุณลูกค้าค่ะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ไปด้วยเลยนะคะ เปลี่ยนยางมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ที่แก้มตัวรถนะคะ มีโลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ติดมาให้ไม่หายนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าสีของคันนี้เสมอกันสดๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้นะคะ เดิมจากโรงงานสีของหูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย นี่ Toyota นะคะ Toyota Toyota อยู่ครบทุกจุดนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่ารถคันนี้นะคะไม่เคยประสบอุบัติเหตุจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ รถที่คัดเข้ามานะคะ เป็นรถคัดเกรด A นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเลขตัวเครื่องและเลขตัวถังได้เลย นี่ ตัวยางเส้นที่สองนะคะก็มาพร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นยางของ Dunlop นะคะ มาพร้อมตัวแม็กนะคะที่จะได้เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดโครเมียมหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย นี่ สภาพคือสวยจริงนะคะคุณลูกค้าขาใครที่ได้ไปนะคะ เลขไมล์ก็น้อย ราคาก็ดี ปีก็ใหม่นะคะ นี่กระจกเดิมๆมีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวไฟเบรกนะคะดวงที่สามอยู่ในของตัวรถเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ด้านท้ายของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยเรียบหรูมากๆ ใช้ได้เลยนะคะ สิบ ปีก็ได้ คันนี้ไม่เก่าแน่นอน Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ด้านท้ายคันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟทับทิมคู่หลังมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ทะเบียนรถ เจ็ดกไก่ททง สามเจ็ดสี่เก้า ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย นี่ ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากๆ เดี๋ยวลองมาเปิดด้านท้ายให้ลูกค้าดูกัน นี่เลย เปิดไม่ได้นะคะ เปิดได้ภายในและรีโมทนะ อ่ะ เรามาดูนะคะ ด้านข้างนี้กันบ้าง นี่เลย ล้อแม็กนะคะคันนี้หัวน็อตห้ารูตัวแม็ก two-tone ได้ยาง Dunlop ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ไปด้วยเลยนะคะ คันนี้นะคะซื้อไปนะคะใช้งานได้เลยนะคะ ยาวๆเลยนี่ Toyota Toyota ที่กระจก อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวรถคันนี้กระจกเดิมทั้งคันนะคะ พร้อมกับตัวโครเมียมลาดยาวที่รีดน้ำฝนนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดไม่ร้าวนะ แล้วก็หูของกระจกคือใหม่มาก ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าสีของคันนี้คือสดและใหม่จริงๆ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ถัดมาเลยเรามาดูตัวยางเส้นที่สี่กัน Dunlop ได้ยาง Dunlop นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตรงกันทั้งหมดทั้งสี่เส้น ทั้งสี่เส้นได้ยางปีใหม่ด้วย พร้อมล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็ก two-tone หัวน็อตห้ารูพร้อมแม็กที่จะได้นี่ ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E minor change แล้วนะคะ ปี สิบแปด เลขไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตร เดี๋ยวพาลูกค้าไปรับชมภายในของคันนี้กันเลย พาลูกค้านะคะมาดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับที่แผงประตูด้านข้าง เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกบานเลื่อนออโต้ฝั่งคนขับนะคะ คาดยาวนะคะ เป็นสีบรอนซ์ที่จับภายในตัวรถจะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ด้านในตัวรถนะคะ เลขไมล์นะ หน้าปัดนะคะ ไมล์น้อยมาก หกหมื่นหกพัน นานๆทีจะเข้ามาเลย ถูกใจรีบจับรีบจองนะคะ รีบโทรมาหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย อ่ะ เรามาดูออปชันต่อ คันนี้นะมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้นะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ พร้อมกับตัวหน้าปัดนะคะ จอคันนี้เป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้เลย พร้อมกับตัวแอร์ที่จะได้เป็นแอร์หมุนนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ภายในของคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย สติกเกอร์ด้านข้างประตูนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะใดๆนะ นี่ คือสวยและใหม่มากนะ เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง นี่ พื้นที่ด้านหลังของคันนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตมาให้ สอง จุดของตัวรถ พร้อมกับพื้นที่ด้านในนะคะ ที่มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้หนึ่งฝั่งนะคะ เอาไว้ใส่หนังสือเอกสารก็ได้เช่นเดียวกัน พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆ เบาะหลังไม่ช้ำเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ล้างอย่างเดียวนะคะ รีบเอามาให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครเลยนะคะ ในช่องของเอิญนั่นเอง นี่ สวยเดิมจริง สำหรับตัวรถคันนี้นะ อ่ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณลูกค้าเลย เดี๋ยวไปดูนะคะ คันถัดมากันบ้างดีกว่า คันถัดมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ Minor Change ปี สิบแปด เช่นเดียวกัน เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้สีขาวไปด้วยเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียวโครงสร้างเดิมนะคะ สีขาวนะคะ ขาวแบบนี้เลย ทะเบียนรถเจ็ดกไก่ลจุฬาเก้าเจ็ดหนึ่งสาม ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้นะคะ เป็นไฟคู่หน้า multi reflector มีไฟ daytime มาให้ในกรอบของดวงไฟเรียบร้อย กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสองเส้นแบบนี้เลย นี่ คันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วย สีเสมอกันนะคะ ขาวนวลแบบนี้เลย นี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด นะคะ คันนี้ ราคาคือดีจริงนะ เรามาดูรอบคันกันบ้าง ที่แก้มตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัว Duo วี วี ที ไอ นะคะ นี่สีเขาเสมอกันแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าไม่มีไปเสียดมาแน่นอน คือสวยและเดิมจริงๆ คันนี้ เรามาดูตัวยางคันนี้กันเลย คันนี้ได้ยางดันลอปนะคะ เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกัน แต่ว่า ยางตรงปีนะ ยางตรงปี ยางออกมาจากศูนย์ของตัวรถนะคะ ก็คือปี สิบแปด นั่นเอง ล้อแม็กสีดำตัดโครเมียมนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย บอดี้โครงสร้างนะคะ ก็ถือว่ายังเดิมๆอยู่นะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะคะ สีของหูกระจกก็จะเป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลย พร้อมกระจกของตัวรถก็จะมีโลโก้โตโยต้า รีดยาวนะคะ ที่รีดน้ำฝนนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นี่โตโยต้า โตโยต้า อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้คันนี้เลย นี่ เรามาดูตัวยางเส้นที่สองกันบ้าง ยางดันลอปปี สิบแปด นะคะ มาจากศูนย์เลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ เป็นหัวน็อตห้ารูแบบนี้ เป็นแม็ก two-tone สีดำแต่สีโครเมียมเลย ดูด้านท้ายของคันนี้กันบ้าง อ่า ด้านท้ายนะคะ ตัวไล่ฝ้านะคะ ติดตั้งมาให้จาก ป้ายแดงเลย พร้อมกับตัวรถนะที่ติดในส่วนของตัว ไฟเบรกนะคะ ในกรอบของตัวรถเรียบร้อยแล้ว นี่ เซ็นเซอร์ด้านท้ายช่วยในการถอยทั้งหมด สี่ จุดของตัวรถนะคะ พร้อมกับโลโก้ Corolla ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ด้านท้ายของคันนี้ก็ถือว่าสวยจริง สีเสมอกันจริง แบบที่ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ เรียวๆแบบว่าไม่จกตาเลย นี่ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟทับทิมทั้งสองดวงของตัวรถนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้ คือสวยจริงลูกค้า ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะ นี่ เรามาดูนะคะ โครงสร้างกันต่อ Toyota นะคะ ที่กระจกอยู่ครบนะคะ ด้านท้าย Toyota Toyota อยู่ครบนะ ทุกจุด พร้อมกับตัวยางเส้นที่สามนะคะ ก็เป็นยางดันลอปนะคะ ล้อแม็กหัวน็อตห้ารู พร้อมกับตัวแม็กที่จะได้นะคะ เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดสีโครเมียม อันนี้คือยางนี่ออกมาจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าค่ะยางไม่เคยเปลี่ยนออกมาจากศูนย์ ตรงปีตรงรุ่น คันนี้ปี สิบแปด ยางก็ สิบแปด นะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาแน่นอน คือเดิมจริงไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วย อ่ะ ถัดมาเลยเรามาดูด้านบนต่อ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็กระจกเดิมเลย Toyota ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ สีของตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลย โลโก้ Toyota นะคะ ที่กระจกอยู่ครบทั้งแบบทั้งคันนะคะ ลูกค้าค่ะ กระจกเดิมทั้งคัน เรามาดูตัวยางกันบ้าง นี่ยางเส้นที่สี่ ปีเดียวกัน สัปดาห์เดียวกัน ปี สิบแปด ล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาท หัวน็อตห้ารู พร้อมกับบอดี้โครงสร้างของคันนี้นะคะ สวยและเดิมมาก เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูตัวรถนะคะ ของภายในคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลย พาลูกค้านะคะ มาดูภายในตัวรถของคันนี้กันบ้างดีกว่า แผงประตูฝั่งนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับ มีที่จับภายในเป็นโครเมียม คาดยาวนะคะ เป็นสีบรอนซ์แบบนี้เลย เลขไมล์ของคันนี้เพียง หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีถุงลมนิรภัย ช่วยในการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าด้วยเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรนกระจกได้นะคะ เจ้าของคนเดิมเปลี่ยนเบาะมาให้กับคุณลูกค้าด้วยเลย คันนี้นะคะหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อย ดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอน เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ พร้อมหน้าปัดนะคะ เป็นแบบ ดี วี ดี แอร์หมุนนะคะ มีโหมดสปอร์ตติดตั้งมาให้เรียบร้อย เพดานด้านบนไม่ช้ำเลยนะคะ มีไฟส่องแผนที่ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งของตัวรถ มีที่ชาร์จแบตมาให้เรียบร้อย ภายในคือกว้างจริง นี่ ภายในตัวรถนะคะ ถือว่าใหม่กว้างไม่ช้ำเลย เบาะไม่ยุบไม่ย้วย ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ด้านในคือใหม่มากนะคะ ตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำเลย นี่ พาลูกค้านะคะมาดูห้องเครื่องนะคะของสองคันนี้กันบ้างดีกว่า เรามาดูคันที่คันขาวกันเลย นี่สำหรับคันแรกเลยนะคะคันสีขาวแบบนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าโครงสร้างเขาเดิมไหมหัวน็อตขยับหรือเปล่านะคะ คลิปนี้มีคำตอบให้กับคุณลูกค้าเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวเครื่องก็จะขนาดใหญ่แบบนี้เลย ห้องเครื่องถือว่าใหม่มากๆนะคะ ฝาครอบเครื่องไม่แตกไม่บุบไม่ชำรุดนะคะ พร้อมกับตัวคานด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย นี่ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมเม็ดอาร์คโครงสร้างของตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย มอกก็อยู่ครบนะคะ พร้อมกับหัวน็อตที่ไม่มีรอยไขรอยถอดทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย นี่ไม่มีคราบสีที่ทำแน่นอน เพราะว่ารถเข้ามาใหม่นะคะ สวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตที่แก้มซ้ายและแก้มขวา ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย แบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตใหม่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้ว มาแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบให้กับคุณลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลย นี่ คันนี้นะคะ สวยจริงลูกค้าค่ะ รถสวยไม่ช้ำเลย เราไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ เรามาดูโครงสร้างด้านหลังของคันนี้กันบ้างเลย นี่ ลูกค้าค่ะ พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆได้เลย โครงสร้างด้านหลังของคันนี้เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ พร้อมหัวน็อตที่ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดทั้งคัน มาพร้อมแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ นี่โครงสร้างเดิมๆหัวน็อตซ้ายและขวาไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ พร้อมกับโครงสร้างนะคะ เดิมๆสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย เดี๋ยวลองเปิดด้านหลังให้ลูกค้าได้ดูกัน นี่ คันนี้ยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อมกับเครื่องมือนะคะ ถุงแม่แรงไม่ใช่นะคะ ถุงเครื่องมือและเก้าแม่แรงติดตั้งมาให้เรียบร้อย เช่นเดียวกัน คันนี้นะ สวยและเดิมจริงๆ ใครที่กำลังมองหารถหรือว่าเปรียบเทียบหรือหาสีอยู่ หรือหารุ่นนี้อยู่ คลิปนี้ลูกค้าได้รถแน่นอนนะคะอ่ะเรามาดูคันนี้กันบ้าง สีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงินมาพร้อมเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เครื่อง หนึ่งจุดแปด เช่นเดียวกัน คานด้านหน้าของคันนี้นะคะ นี่หัวน็อตคานเดิมเลย ตัวซีลนะคะของตัวคานก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ หัวน็อตแก้มด้านซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด สลักว่าโตโยต้านะคะ อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน นี่ โครงสร้างเดิมๆแผ่นกันความร้อนนะกิ๊บๆพร้อมกับสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะโครงสร้างบอดี้ของคันนี้เดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแบตเตอรี่เป็นแบบแห้งนะคะ ตัวเครื่องยนต์เครื่องพันแปดนะคะ สมรรถนะในการวิ่งหรือใช้งานถือว่าทนทานแน่นอนคันนี้ เรามาดูนะคะ โครงสร้างด้านหลังของคันนี้กันบ้าง เปรียบเทียบกันไปเลยทั้งสองคันนี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ คันเมื่อกี้มีผ้ายางปูมาให้จากเจ้าของคนเดิมนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่มีผ้ายางนะ ให้ลูกค้าได้เห็นก่อน อ่ะ คันนี้เรามาดูโครงสร้างกัน หัวน็อตเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตด้านท้ายไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดกดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลย พร้อมกับแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ เม็ดอาร์คก็อยู่ครบเลยนี่ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านในตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ทางมะพร้าวราดยาวนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนี่ คือสวยจริงนะคะ พื้นที่คือกว้างมากนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นคันนี้และคันนู้นนะคะ ถือว่าสวยทั้งคู่เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA ALTIS สอง คันนี้ หรือว่าคันใดคันหนึ่งของ สอง คันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ